ชื่อหมู่บ้านก็รู้เลยนะครับบ้านทบศอกงั้นแสดงว่าน่าจะหักศอกเลยแหละนะครับ
ค่ะ อา
คุณผู้ชมครับไปดูเหตุเพลิงไหม้วิหารวัดดอยลองนะครับซึ่งอยู่ที่อำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่นะครับจุดนั้นนะครับเกิดเหตุเพลิงไหม้วิหารวัดดอยลองซึ่งตั้งอยู่บนยอดเขานะครับในพื้นที่อำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่ชาวบ้านก็บอกว่ามีเสียงระเบิดจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับ เมื่อวานนี้นะครับทางด้านพระสมหวังเสคาเจ้าสำนักอาสมบัณฑิตอาสาพัฒนาราษฎรพื้นที่สูงหรือว่าวัดดอยแม่ลองหมู่ที่สามบ้านแม่ลองตำบลบ้านทับอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่ก็เปิดเผยว่าได้เกิดเหตุไฟไหม้วิหารวอดทั้งหลังครับมูลค่าความเสียหายประมาณ ห้าแสน บาท
ค่ะซึ่งวิหารหลังนี้เองนะคะสร้างขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ด้วยไม้สนเกี้ยทั้งหลังโอ้โหต้องบอกว่าเป็นเชื้อเพลิงชั้นดีเลยนะคะ
ครับ
ปลูกไว้บริเวณยอดดอยของวัดด้วยแรงศรัทธาของชาติพันธุ์ชาวกะเหรี่ยงค่ะใช้ไฟโซลาร์เซลล์พลังงานแสงอาทิตย์ช่วงเกิดเหตุชาวบ้านบอกว่ามีเสียงระเบิดขึ้นในวิหารแล้วก็เกิดไฟลุกท่วมค่ะไม่สามารถดับได้ทันเพราะว่าไม่มีน้ำเพียงพอและอีกอย่างก็คือวิหารสร้างด้วยไม้ซึ่งเป็นเชื้อเพลิงอย่างดีจึงถูกไฟไหม้เสียหายทั้งหลังเลยนะคะวอดทั้งหลังแบบนี้เลยนะคะ
ครับ